เพราะชะตาเล่นเกม
หรือว่ากามเทพเล่นกล เราสองคนจะรักกันได้เมื่อไหร หากว่าฟ้าลิขิตให้เราได้พบเจอให้เธอคือความรักแท้ แค่เสี้ยวนาทีหนึ่งขอสักครั้งหนึ่งให้เราทั้งสองมองตา หากว่ารักลิขิตให้เราได้คู่กันจึงใกล้กันตลอดมา แค่เสี้ยวนาทีหนึ่งให้ฉันได้รู้ว่า รักแท้แค่มองใกล้ๆตัว จะพบรักที่สอหา โอ้ หากว่าฟ้าลิขิตให้เราได้พบเจอให้เธอคือความรักแท้
Tonight. So don't stress it out, 'cause I'm gon' work it good, girl. And don't be bougie, 'cause tonight I need a hood girl. And I'ma tell my friends I ain't coming out tonight.
เพื่อเข้าสู่ช่อง Tararat Sriurai คอมเหมือนเดิมเลยนะคะเพื่อจะทำคลิป นี่นะคะช่วงกักตัวอยู่บ้าน ทำอะไรตอนอยู่บ้านตอน ช่วงบ่ายอะไรเนี่ยมีกี่อย่างนี่เอง10ขั้นตอนเองนะคะเหมือนนอนนี่นะคะว่าเพื่อจะทำอะไรอยู่บ้านบ้างนะคะแต่ว่า จะมีของรีวิวให้ด้วยนะคะแล้วก็ ทีมงาน6คนอย่าลืมเข้ามาดูด้วยนะแล้วก็มีใครบ้างมีพี่โหน่นะ พี่รูนพี่แชมป์ พี่เพชร แล้วก็พี่ต้อม แล้วก็พี่น้อยที่คัดเลือกมาแล้วนะ แต่ว่าของพี่โหน่เปิดตัวแล้วของพี่แชมป์ก็เปิดตัวแล้วเหมือนกันนะคะ อย่าลืมเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเสื้อตัวบ้านของเรา จะทำอะไรอยู่บ้านกันเอ่ยเนาะแบบ สถานการณ์โควิดอย่างนี้นะคะแต่ว่า อย่าลืมใช้ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือทุกครั้งเลยนะคะเพราะว่าอันนี้ได้จากโรงเรียนมานะคะจากโรงเรียนแม่ปูนมานะคะ แต่ไม่มียี่ห้อนะ ได้มาแบบนี้แหละ แพ็กเกจแบบเนี้ย พอพานะคะแบบ หาซื้อกันได้นะแต่ว่ามันจะออกแพงนิดนึงนะช่วงนี้เจลแอลกอฮอล์ หาซื้อยากแล้วนะคะช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีตัว ข้อที่หนึ่งก็คือ ทำอะไรบ้างเลย อ่านหนังสือก็ได้หรือทำการบ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้ว กี่บำรุงสมองด้วยนะคะ เดี๋ยวถ่ายตอน พี่อ้อมเล่นฮูลาฮูปให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวรอเวลาเนาะ รอเวลานะคะเพื่อนทุกคนนี่ นมดาร์มิลค่ะดาร์มิล เป็นนมจืดมานะ เพราะว่าหารสอื่นไม่ได้เนี่ย <laughs> หาซื้อกันได้ตามเซเว่นร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ ลองซื้อกันหรือลงเงินกันได้สูงกันนะคะแล้วก็รุ่นพี่ทุกคนด้วยนะได้แข็งแรงได้มีกล้ามนะ ทุกคนเลยแล้วก็ พี่อ้อมเป็นห่วงลูกน้องทุกคนเลยก็เป็นห่วงรุ่นพี่ทุกคนด้วยนะ นี่ไงคะนี่ แล้วก็ กิจกรรมข้อที่2ก็คือการจด เลคเชอร์หรือ planner นั่นเองนะคะจดบ่อยๆเราได้ติด นิสัยแบบ เวลาเรา ตัวเองว่า เดี๋ยวหยิบสมุดเลือกให้ดูนะคะเลือกให้แล้ว นี่มัน คิตตี้ค่ะแม็กคิตตี้เหมือน แมวพ่อแม่นะ นี่คิตตี้นะคะ แล้วก็หุ่น ลายกระต่าย นะคะ แต่ละ10 บาทเองนะคะ แต่เนี้ย ซื้อจากเซเว่นนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมเอ่ยเนาะ ข้อที่3ก็คือ ถ้าเราแบบไม่มีอะไรทำใช่ไหมช่วงปิดเทอมอย่างเงี้ยออกกำลังกายก็ได้ค่ะช่วงนี้ก็ น้ำหนักขึ้นไปหน่อยนึงแต่ว่า ตั้งใจได้ฮูลาฮูปดีฝ่านะคะ หากิจกรรมมาได้ตั้งแต่เราเลยดูละครดูหนัง อันนึงหรือดู ตูนหน่อยนึงก็ได้เนาะแต่ว่า ข้อที่4คือหากิจกรรมที่เราชอบนะคะแต่ว่า ทำอาหารก็ได้นะคะแต่ไม่ได้ถ่ายมาให้นะพอดีเพิ่งรับประทาน อยากกินมาเห็นกับพี่โหนกไปเมื่อกี้เองนะคะเพราะว่า อย่าลืมไปดูในต่อของพี่อ้อมด้วยนะคะ Tararat Sriurai จิริโกะค่ะในนี้ต่อของพี่อ้อมเองค่ะอย่าเข้าไปดูกันเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ เฟซบุ๊กของพี่อ้อมคือ Tararat Sriurai เองนะคะ เนาะ ข้อที่5จะใกล้ถึงข้อ10แล้วขั้นตอนนะอันนี้บอกทุกคน ให้รู้ไว้ก่อนเลยเดี๋ยว เลือกปากกาให้นะ ปากกาเยอะมาก เอาแค่2อันก็ได้ เดี๋ยวกูตัดคลิป พี่หน่อยอย่าลืมเข้าไปดูด้วยนะนี่ ปากกานี่พวกนี้หาซื้อกันได้ตามร้านค้าทั่วไปนะคะอันนี้คือรีวิวทั้งหมดแล้วนะ แล้วก็ขั้นตอนที่6ก็คือ เราก็ เล่นเกมแต่อย่าเล่นเกมเยอะแบบไม่งั้นจะติดนะแบบ เราค่อยนี่หากิจกรรมแล้วก็ เพื่อนๆทุกคนค่อยๆหากิจกรรมกันไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า ทยอยทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็
โอ้โอ้โอ้ย
อย่างพิเศษก็คือทำการบ้านบ่อยๆจะได้เก็บงานไวๆ
อย่ามาทำน่ารั
นะคะ แล้วก็ พวกพี่ทำงานกันแล้วก็คอยเช็คงานแล้วก็เขียน planner ทุกวันนะ เราได้ติดนิสัยนะคะ แล้วก็ขั้นตอน ทำงาน10เลยดีกว่า อย่าลืมดูทำงานกันเยอะๆนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยกระดิ่ง